วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือหลิวฉวนอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศจีน ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน เทียนิฮูตัวอารัว อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเท่ากันมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับวันนี้จีนกับฝรั่งเศสเจอกันนะครับ หลิวฉวนนี่ชกมา สิบสาม ครั้งชนะ เก้า แพ้ สี่ ไม่มีเสมอส่วน เทียนิฮูนี่ชกมา เจ็ด ครั้งชนะ หก แพ้ หนึ่ง ไม่มีเสมอเหมือนกันมวยคนนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ กรรมการก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกที่หนึ่งกันเลย เตะไปก่อนเลยเทียนิฮู หลิวฉวนก็เตะขึ้นเอาเทียนิฮูหมัดสวน เทียนิฮูยับเอาหลิวฉวนก็หมัดสวนมาเรียกสั้นๆว่าหลิวก็แล้วกันนะครับ เทียนิฮูยับ เตะพร้อมใน หลิวฉวนเตะอืมหลิวเตะสูงเลยเอาหมัดจับขึ้นเหมือนกันเทียนิฮู เอาแลกเตะกัน เตะพร้อมนอกอยู่เรื่อยนะครับเอาเตะขึ้นเหมือนกันเทียนิฮูเอาหลิวหลิวก็เตะพร้อมนอก เตะขึ้นเหมือนกันหลิวเทียนิฮู เอาเตะสูงหลิว เต้น footwork เข้าออกอย่างรวดเร็วอยู่นะครับมีความคล่องตัวสูงอยู่นะครับหลิว มาถีบไว้เทียนิฮู ถีบอีกครั้งหนึ่ง อย่างยืกยักก็เตะอืมเตะนี่หมายกันคอเลยนะครับเดี๋ยวโดนหมัดสวนเลยเทียนิฮูหมัดอีกครั้งเอาหลิวก็หมัดสวนหมัดแลกกัน หมัดแลกกันเอาหมัดบวกกันโอ้ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างโดนเอาเทียนิฮูหมัดเข้าตัวหลิวเตะสวนเทียนิฮูหมัดโอ้ตอนนี้ เทียนิฮูหมัดเข้าหน้าหลิวหมัดสวนหมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันเอาหมัดบวกกันกอดคอมาเอาคอมา อาจจะว่าแทงเขาแทงไม่ได้กรรมการแยกมาโอ้จังหวัดแรกก็แลกกันดูเดือดเลยนะครับ ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเอาหลิวหมัดเข้าหน้าเทียนิฮูศอกเบือด เทียนิฮูถีบ ถีบอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้หลิวเดินบ้างหลิวเตะโดนหมัดสวนแทงเขาหลิวเทียนฮูแทงขึ้นเหมือนกันเอาโอ้ขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้เวียงล้มลงไปเลย โอ้ ข้อมือแข็งมากนะครับหลิว ขวางหน้าอยู่เลย เตะพร้อมนอกหมัดเข้าลำตัว เทียนหัวศอกสวนมา หลิวหมัดยับ เตะพร้อมนอกโอ้เทียนหัวก็ศอกสวนอยู่เทียนอืมหลิวหมัดเข้าหน้าเต็มๆเลย เทียนหัวไว้เทียนหัวว่าไงยังเยอะๆอยู่ เดี๋ยวหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าเอากอดมากอดไว้เอากรรมการแยกมา หลิวหมัดหมัดเข้าหน้าคืนเหมือนกันหลิวหมัดเข้าหน้าขวางหน้าไว้หลิวขวางหน้าไว้เอาเวียงล้มลงไปโอ้เหมือนกับเรี่ยวแรงสู้หลิวไม่ได้แล้วครับเทียนฮู หลิวเตะหมัดฟืดไป เทียนฮูว่าไงเทียนฮูทีบ ยับยับ หลิวหมัดวืด เตะพ้นโอ้เทียนฮูหมัดสวนศอกศอกหมดยกที่หนึ่งก่อนนะครับ โอ้ขอโทษขอไปงานมีแถมอยู่นะครับ เอาว่าต่อกันที่สองเลย จินฮูยับเข้าหน้า เตะ เดี๋ยวก็หาจังหวะอยู่ ยึกยักยึกยักอยู่ทินฮูทีบ เหลียวหมัดเข้าหน้า เดี๋ยวเตะกันคอเลยหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าเอากอดคอมากดคอลงมากดคอลงมาโอ้เทียนฮูเวียงออกไป เดี๋ยวว่าไง เทียนฮูขยับเข้าหน้าไว้อยู่เทียนฮูรับ เตะข้างนอกเตะลำตัวเอาหมัดเข้าหน้าโอ้แรงหมัดกันอยู่ศอกเบือดไปหลิวเทียนฮูกอดไว้ล็อกไว้เอากรรมการแยกมา หวานกลางเวที หลิวหมัดฮุกเข้าหน้า เทียนฮูหมัดขึ้นเหมือนกัน อ่าหมัดจับเข้าหน้าเทียนฮูเตะข้างนอกโอ้ศอกสวนลงไปเทียนฮูศอกอีกครั้งหนึ่ง เอาหลิวว่าไงหลิวเอาเทียนฮูทีบหลิวเตะมัด เทียนฮูกระวนลงไปแล้วหลิวทีบต้องมัดเข้าหน้าเอากดคอมาขวางหน้าไว้ขวางคอโน้ตแทงเข้าหน้าเอา เอาไม่มีอะไรกันกรรมการบอกให้ลุยกันต่อ โอ้โดนขวางหน้านี่เอามาอยู่เลยนะครับเทียนฮู หลิวเตะเวิร์ดจระเข้เวิร์ด เวิร์ดเวิร์ดเลยนะครับ อ่าเตะพับในที่ว่าทีบเดี๋ยวก็เตะขึ้นอยู่เหมือนกันเทียนฮูทีบไว้ ทีบอีกครั้งหนึ่ง ทีบอีกครั้งหนึ่งโอ้หลิวนี่เข้ามาไม่ได้แล้วเอาทีบโดนกระจับกรรมการไม่ว่าอะไรเอาทีบเวิร์ดไปโดนมาสวนเลยเทียนฮูเอาหลิวกดคอลงมากรรมการแยกมา โอ้เหมือนกับเรี่ยวแรงจะหมดแล้วนะครับทีนี้โหหลิวโดดเข่าเข้าไป อืมศอก กดคอมากดคอของกดคอแทงเขาจะหน้าเลยโอ้ จินโฮนี่ เอาไม่อยู่เลยนะครับโดนขวางหน้า หลิวได้จังหวะแล้วหลิวได้จังหวะแล้วหลิวหมัดเข้าหน้า จินโฮก็รอสวนอยู่ ทีมันโดนหมัดสวนเลยหลิวหมัดเข้าหน้ากดคอแทงเขาโอ้แทงเขาโดนกรรมการนับเลยนะครับล้มลงไป กรรมการนับอยู่ อ้าวนับอยู่ ยังลุกอยู่ได้อยู่ยังลุกได้อยู่เอายังสู้อยู่ ลุยกันไหมอ้าวหลิว จะเผชิญศึกได้ไหมหลิวหลิวหมัดเข้าหน้าเอากอดคอมาแทงเขา กดกดคอลงมาเอาเหวี่ยงลงไปเลย เหวี่ยงลงไปกรรมการบอกลุกขึ้นมาลุยไหม หลิวเตะกันคอเลย โน่ศอกสวนเหมือนกันเทียนหัวอ้าวเทียนหัวเริ่มฟื้นแล้วศอกสวนโอ้โดนหมัดเข้าท้ายทอยโดนไปกรรมการนับครั้งที่สองเลย โดนหมัดเข้าท้ายทอยเต็มๆเลย อ่ายังสู้อยู่ยังสู้อยู่ลุกอยู่อ่ากรรมการสั่งลุยเอาหมดยกระฆังช่วยนะครับระฆังช่วยเลย มาว่าต่อกันยกที่สามนะครับกรรมการบอกจับมือทักทายกันก่อนเอาลุยยกที่สาม อ่าทีนัวเตะกันคอขึ้นกันทีนัว หลิวก็เริ่มผ่อนเจ็บทีนัวเตะหลิวยับไม่ถึง ตอนนี้หลิวคุมจังหวะได้แล้วครับได้มาสองนับก็ไม่บุกเท่าไหร่แล้วทีไว้ หลิวนี่รอสวนหลิวหมัดเบือดโดนหมัดสวนอยู่เหมือนกัน เทียนหัวเดินขยับบ้างเทียนหู ทำท่าจะทีบ หลิวก็ปักหลักรอสวนหลิวหมัดเบือด เตะพับนอก เทียนหัวว่าไงเทียนหัวเริ่มฟื้นแล้วจะเอาคืนไหมได้ไหมโอ้จระเข้ฟันหางวืดไป หลิว ตอนนี้เทียนหัวก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับหาจังหวะเอาคืนจะเตะโอ้โดนถีบไว้เลยนะครับ หลิวก็เริ่มผ่อนผ่อนเกมบ้างนะครับตอนนี้เทียนหัวเตะ เอายังยึกยักใส่กันอยู่เทียนหัวหลิวถีบไว้โอ้ถีบโดนกระจับขอโทษขออภัยกันนะครับ หลิวหมัดอืมหมัดเข้าลำตัว เตะพร้อมนอก เอายังเต้น footwork ก็เตะหมายก้านคอเลยแต่ยังโดนการอยู่ อ่าหลิวตอนนี้คุมจังหวะคุม เกมได้แล้วนะครับหลิวเทียนหัวเตะวืดไปโอ้กะดอกเดียวใส่ปลายคางแต่ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเตะพร้อมในเตะพร้อมใน เทียนหัวว่าไงเทียนหัวขยับเข้าไปโยโดนถีบไว้จับขาได้เตะขึ้นเหมือนกันเทียนหัวเทียนหัวก็ไม่กล้าบุกมากเท่าไหร่นะครับเอาหมัดคว่ำโดนหมัดสวนแทงเขาเอาเตะขึ้นอยู่ เทียนหัวนี่ก็ค่อยๆขยับเข้ามาไม่กล้าผีผามเท่าไหร่นะครับ พอเลี้ยวแรงนี่ยัง สู้หลิวไม่ได้โอ้หมัดเบือด หมัดเครื่องกลับไปโดนอยู่ ทีไว้ อ้าวหลิวเดินบ้าง เปลี่ยนกันเดินนะครับเอาเตะแรกเตะกันเลย ตอนนี้เหมือนหลิวจะผ่อนเกมบ้างนะครับไม่ค่อยบุกเท่าไหร่เอาหลิวเตะสูง เทียนหัวก็เตะพ้นนอก หลิวทีไว้ เทียนหัวก็ ไม่บุกมากเท่าไหร่นะครับ ยังสู้ๆกันอยู่กลางเวทีอยู่หลิวเตะพับนอกทีบ เทียนหัวนี่ มัดข้างหน้าไป เจ้าหมัดเพียงมาแต่ไม่โดนนั้นหลิว หลิวทำไง หลิวเนี่ยผ่อนเกมบ้างนะครับพอได้มาสองนับ เตะ เทียนหัวนี่เอาคืนไม่ได้แล้วครับ ไม่กล้าพีผามเท่าไหร่แล้ว โอ้มัดมัดแลกกัน ทีไว้ถึงหมัดเข้าตัวเอาหมดยกนะครับโอ้ จบเกมก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับขอโทษขออภัยกัน ก็มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ ก็เป็นนั้นว่าหลิวฉวนจากจีนชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบหก ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้เทียนฮูตัวอาลัวนะครับ